เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่า จากการตรวจสอบบุคคลที่ทางการกัมพูชาส่งกลับประเทศไทย ผ่านทางท่าอากาศยาน เป็นคนไทยจำนวน หก คน อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หากมีการกระทำความผิดจะเข้าสู่การดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย และขยายผลไปยังเครือข่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป นอกจากนี้พลตำรวจเอกธัชชัยเตือนเข้ม อย่าเป็นคนไทยขายชาติ ที่ไปร่วมขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะการดำเนินคดีคนไทยที่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีความเด็ดขาดและได้รับโทษสูง เช่น กรณีแก๊งธุระจัดหาและบัญชีม้าคนไทย หก ราย โทษจำคุก สี่สิบเอ็ด ปีบัญชีม้า และแก๊งธุระจัดหา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี พร้อมยึดทรัพย์สินรถยนต์ สี่ คัน และของกลางอื่นๆ คืนทรัพย์ให้แก่ผู้เสียหาย สามสิบเก้า ราย รวมมูลค่าเกือบ หก ล้านบาท